การนั่งเล่นมือถือนี่มันเพลินดีจริงๆ นั่นอลลี่นี่นา เธอดูน่ารักเสมอเลย แม้กระทั่งตอนจิบกาแฟ ฉันจะเรียกร้องความสนใจจากเธอยังไงดี โอ้ย ไม่ใช่แบบนี้สิ หวังว่าเธอคงไม่ทันมองมานะ ทำไงดีเธอถึงจะสังเกตเห็นฉันน่ะ เดี๋ยวนะ สาวๆชอบหนุ่มหัวศิลป์นี่จริงไหม กระดาษทิชชู่นี่คงช่วยฉันได้ ฉันว่าฉันพกปากกามานะ ได้เวลาวาดรูป portrait กันแล้ว เธอต้องชอบจนร้องขอชีวิตแน่ๆ โอเคได้เวลาสำคัญแล้ว อ้อ ดอกไม้ ไม่มีสาวคนไหนปฏิเสธมันได้แน่ๆ หอมดีจัง เอาล่ะ เริ่มได้ ว่าไงเอลลี่ ไง ได้กลิ่นอะไรไหม ฉันแพ้ดอกไม้มากๆซะด้วยสิ จริงเหรอ ฮะ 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 ชิว ขอบใจสำหรับทิชชู่นะ ไม่คิดเลยว่าจะเป็นแบบนี้ ไอ้ดอกไม้บ้านี่
หยุด ขอฉันเปิดก่อน อู้ ไม่มีอะไรเหมือนอุปกรณ์ศิลปะใหม่ๆแล้ว แทบอดรนทนไม่ไหวแล้วล่ะ กำลังจะได้แรงบันดาลใจ นายเห็นอย่างที่ฉันเห็นไหม ไม่ งั้นก็แค่รอดูให้ดี ฉันจะเริ่มที่สีขาวบนสีขาว ยังมองไม่เห็นใช่ไหมล่ะ ฉันเข้าไม่ถึงแฮะ นี่น่าจะช่วยได้ ว้าว ชอล์กดูใหญ่จัง แต่ก็ยังไม่เห็นอะไรอยู่ดีอะ แล้วของฉันล่ะ เออ แต่เดี๋ยวก่อน ฉันไม่ต้องใช้ของพวกนี้ บ๊ายบาย ทีนี้ก็มาลงสีกันเลย สิ่งที่ควรปรากฏก็จะปรากฏ ใกล้แล้ว อ่าฮะ ฮัลโหล ฮะ ประทับใจไหม ฉันเรียกมันว่าสีสัน น่าสนใจจริงๆนะ อยากเห็นของฉันไหม ตอนนี้นายมองเห็นได้แน่ ฉลาดชะมัดเลย นายทำได้ยังไงอะ มันง่ายกว่าที่คิด แค่วาดภาพของคุณด้วยชอล์กสีขาวบนกระดาษสีขาว เลือกสีแรกแล้วทาลงบนฟองน้ำ สีต่อไปด้วย พอมันดูเป็นแบบนี้ก็ปาดไปบนกระดาษ ตรงที่วาดด้วยชอล์กจะไม่ติดสี เสร็จแล้ว ง่ายๆแต่ว่ายอดเยี่ยมมาก
เธอคิดว่าที่ต้องวาดต่อไปคืออะไรหรอ สนใจตรงนี้หน่อย challenge ที่สามเริ่มได้ โอ้อืม อันนี้ดูยากแฮะ ดาววาดไม่ง่ายเลยนะ เดี๋ยว ยังมีอีกหนึ่งเกณฑ์สำหรับ challenge นี้ อู้หมวกนี่ เดี๋ยวเราต้องทำอะไรกับหมวกนี่หรอ กลับด้านมาเลยจ้า เวทมนต์ศิลปะ ทีนี้ก็ล้วงเข้าไปในหมวก เธอก่อนเลยอันนี้ โอ้ว้าว marker หลายสีเลย สวยจัง ฉันชอบพวกมัน โอ้ฉันอยากได้สีเหมือนกัน มันนี่มา marker หลากสี เดี๋ยว นี่ไม่ใช่ marker นี่ ฮ่าฮ่าเธอได้แว่นประหลาดประหลาดนี่ ไม่ยอมเป็นคนหยิบก่อนเองนี่สาวๆขอหมวกคืนหน่อยจ้ะ อันนี้ค่ะคุณผู้หญิง เมดิสันใส่แว่นเลยสิ เออ ก็ได้ อะไรเนี่ย แบบนี้ฉันจะวาดรูปได้ยังไงเนี่ย ไม่มีทางฮึมันไม่ยอมออกอะไม่ไม่ไม่แว่นคือส่วนหนึ่งของ challenge เธอนะอ๋อก็ได้ ฉันคงต้องวาดทั้งแบบนี้สินะ ยากจังเลย มันต้องออกมาแย่แน่ๆ ดีจังที่ฉันไม่ได้แว่นนั่น ถึงเวลาวาดดาวแล้ว ขั้นแรกต้องวาดเส้นตัดกันก่อน จากนั้นก็เริ่มเชื่อมมันเข้าด้วยกัน ให้หมดทุกอันแบบนี้ ทีนี้ก็ทำเส้นที่เหลือด้วย เรียบร้อย ถึงเวลาลงสีแล้ว บอกได้เลยว่าต้องออกมาสวยแน่ การลงสีนี้สนุกจริงๆ ดีนะที่ฉันระบายไม่ออกนอกเส้นเลย มันออกมาสวยเลยล่ะ ใกล้เสร็จแล้ว แค่ช่องเดียว ฉันทำได้ สวยมาก โอ้ หมดเวลาแล้ว เฮ้ย ตอนนี้ฉันถอดแว่นออกได้แล้ว โอ้ไม่ ดูที่ฉันวาดสิ ไม่สวยเลยอะเฮ้ย เมดิสันเอาไปไกลๆเลย นี่คือดาวที่สวยที่สุดเท่าที่ฉันเคยวาดมาเลย ทำได้ดีมากอันนี้ ดาวที่สวยงาม ไม่ยุติธรรมเลย
อืม <gasps> รู้แล้ว เอ้ย ค่ะ จำได้ไหมว่าเราคุยกันว่าไง
อ่ะฮะ จำได้ ฉันมาแล้ว
นั่นมันใครเนี่ย ฉันมาเร็วที่สุดแล้ว เธอสวยจังเลย
ไง
นี่คือแบบของพวกเธอ งั้นลุยละนะ ของฉันจะเป็นตัวอักษรล่ะ
ต้องแบบนั้น เอ่อ นิก อยู่ไหมเนี่ย <laughs> เอาไปซะ
เอ้ย มีปลาเต็มเลย รู้แล้ว ฉันจะวาดไปตามที่ใจอยาก
วาดไปเรื่อยเหรอนิก
ผมของเธอทั้งยาวแล้วก็เป็นสีฟ้า และเธอก็มีหางแสนสวย เป็นนักว่ายน้ำที่เก่งจริงๆ
น่าจะสวยอยู่นะ เพราะก็ดูรู้นี่ว่าเป็นปลาน่ะ <laughs> ขอบคุณที่ให้เปลี่ยนนะเพื่อน
เยอะ
เรียบร้อยค่ะ ดูดีเลยนะเนี่ย ยอดเยี่ยมไปเลยค่ะ
โอ้ไม่นะ ฉันโชว์เธอไม่ได้หรอก ใช่แล้วมันคือปลา
ฉันว่าฉันดูดีกว่านี้นะ
ใช่แล้ว
นางเงือกดูดีกว่านี้อีก สาวๆ เธอนี่ตลกจัง อ่า สนใจฉันหน่อยได้ไหม ดีขึ้นนี่ เอาล่ะ มาต่อกันเถอะ ตัว อี ย่อมาจากอะไรน่ะ ช้างเหรอ รู้แล้ว เดี๋ยวนะ เออ นี่เธอ เลิกเคาะได้ไหม โทษที ได้ อะไรที่ขึ้นต้นด้วย อี อะเหรอ นี่มันอะไรอ่ะ เออชิว เธอเป็นไรไหม คงเป็นภูมิแพ้ละมั้ง หรือว่าฉันอาจจะ เดี๋ยวสิ รู้แล้ว นี่จะต้องออกมาดีแน่ หักข้อนิ้วเนี่ยนะ โอ้ย เธอนี่สุดทนจริงๆ เฮ้ย ฉันขยับแขนไม่ได้ ใครทำฉันน่ะ โอ้ ในที่สุดก็ตั้งสมาธิได้แล้ว วาดตัว อี ใหญ่กันก่อนเลย แต่วาดให้ออกมาเป็นบล็อกแบบนี้นะ เห็นไหมดูสวยกว่าเดิมใช่ไหมล่ะ เหมือนใช้เอฟเฟกต์สามมิติเลย เรียบร้อย เดี๋ยว ฉันลืมเอวาสนิทเลย อู้ ฉันสนใจอย่างอื่นอยู่อ่ะ เอานี่ ฉันเสียเวลาหมด ไม่ตั้งใจนะ ฉันต้องรีบลงมือแล้ว โอ้ย แค่วาดยังไม่ทันเลย แย่จังเลย เคท ทำไมเธอไม่เอานั่นให้เอวาล่ะ ถือซะว่าเป็นการสงบศึกนะ เอาไปเถอะ เออ ถ้าเธอว่างั้นก็คงได้มั้ง ก็สมควรแหละนะ เอาเหอะ นี่เคท ทำไมเราไม่แบ่งกันล่ะ แล้วคราวนี้ใครจะชนะ เออมันงดงามมากเลยสาวๆ โอ้โห น่ารักจัง